สวัสดีค่ะ ครูฉันท์ สอนวิชาภาษาไทย เรื่องการเขียนจดหมาย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. รู้และเข้าใจองค์ประกอบของจดหมาย 2. รู้และเข้าใจหลักการเขียนจดหมาย 3. สามารถเขียนจดหมายได้ถูกต้อง สาระสำคัญ การเขียนจดหมายเป็นการเขียนสื่อสารแทนการพูด เมื่อผู้รับและผู้ส่งอยู่ไกลกัน หรือมีความจำเป็นบางอย่างบางประการที่ไม่สามารถพูดจากันได้ นอกจากนี้จดหมายยังเป็นสื่อสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ไม่รู้จักกัน และจดหมายยังเป็นเอกสารสำคัญ จดหมายมี 3 ประเภท 1. จดหมายส่วนตัว เขียนถึงคนที่เรารู้จักคุ้นเคย เพื่อส่งข่าว เล่าเรื่อง ไต่ถามทุกข์สุข แสดงความรัก ความห่วงใย ความหวังดี 2. จดหมายธุรกิจ ผู้เขียนเขียนถึงองค์กร หรือบริษัทห้างร้าน เพื่อธุรกิจประการใดประการหนึ่ง คล้ายจดหมายส่วนตัว เพียงแต่เราเขียนถึงผู้ที่เราไม่รู้จักคุ้นเคย ภาษาที่ใช้ต้องสุภาพ กล่าวถึงแต่ธุรกิจเท่านั้น 3. จดหมายราชการ ต้องเป็นข้อความที่ถูกต้องกระทัดรัด รัดกุม และชัดเจน การใช้ภาษาใช้คำ ประโยค เครื่องหมายวรรคตอน ต้องถูกต้อง การเขียนจดหมายเป็นการสื่อสารข่าวคราวเรื่องราว หรือเล่าประสบการณ์ต่างๆที่พบ การเขียนจดหมายถึงบุคคลต่างๆ จึงต้องมีแบบแผนการใช้ภาษาที่แตกต่างกันตามความเหมาะสม จดหมายถึงเพื่อน คำขึ้นต้น นิดเพื่อนรัก หรือ สวัสดีจ้ะนิดเพื่อนรัก คำสรรพนามแทนบุคคลที่เขียนถึง เช่น ชื่อของเพื่อน เธอ คุณ คำสรรพนามใช้แทนผู้เขียน เช่น ชื่อตัวเอง เรา ฉัน คำลงท้าย รักและคิดถึง จดหมายถึงญาติผู้ใหญ่ คำขึ้นต้น กราบเท้า คุณพ่อที่เคารพ กราบเท้า คุณย่าที่เคารพ คำสรรพนามใช้แทนบุคคลที่เขียนถึง เช่น คุณพ่อ คุณปู่ คุณย่า ท่าน คำสรรพนามใช้แทนผู้เขียน ชื่อของตัวเอง ผม หนู คำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูง จดหมายถึงครู ผู้บังคับบัญชา คำขึ้นต้น เรียนคุณครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่4/ที่เคารพ กราบเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคารพอย่างสูง คำสรรพนามใช้แทนบุคคลที่เขียนถึง คุณครู ผู้อำนวยการ บอกตำแหน่ง คำสรรพนามใช้แทนผู้เขียน ดิฉัน กระผม คำลงท้าย ขอแสดงความเคารพ หรือด้วยความเคารพ จดหมายถึงพระสงฆ์ คำขึ้นต้น นมัสการ คำสรรพนามใช้แทนบุคคลที่เขียนถึง พระคุณเจ้า คำสรรพนามใช้แทนผู้เขียน ดิฉัน กระผม คำลงท้าย นมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง องค์ประกอบของจดหมาย 1. ที่อยู่ 2. วันที่ 3. คำขึ้นต้น 4. เนื้อหา 5. คำลงท้าย ก่อนที่เราจะเขียนจดหมาย เราต้องแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น 4 ส่วน มี 5 หัวข้อ เรามาเริ่มเขียนจดหมายกันเลยค่ะ
การเขียนจดหมายต้องแบ่งหน้ากระดาษเป็น 4 ส่วน มีทั้งหมด 5 หัวข้อ เริ่มเลยนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหน้า 135 เขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากการพับกระดาษพับครึ่งเลยค่ะนักเรียน ดูตัวอย่างก่อนนะ ค่อยๆพับ ไม่ต้องรีดแรงๆนะคะ เดี๋ยวเป็นรอยแล้วมันก็จะดำด้วยพอกางออกปุ๊บ นักเรียนจะเจอเส้นกลางหน้ากระดาษแล้วนะคะ เส้นนี้นะคะสำคัญนะ ต้องจำเส้นนี้ไว้ด้วย เส้นนี้นะ ได้1เส้นแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อเส้นข้างขวาและเส้นข้างซ้าย ต่อนะคะ เริ่มแรกนะแล้วพับไป1ครั้ง ค่อยๆนะคะ พยายามถักให้เท่าๆกัน ค่อยๆรีดบางๆเบาๆนะ ไม่ต้องแรง กางออกมา นักเรียนก็จะได้ทั้งหมดเห็นเส้นนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 และเส้นที่3 นักเรียนเอาดินสอนะคะทำดอกจันเอาไว้ตรงเส้นที่2 ตรงนี้นะคะทำไว้นะ ต่อไป นักเรียนดูเส้นด้านขวามือนะคะ ขวามือสุดคือเส้นนี้ นักเรียนเห็นรอยพับไหม เห็นนะ นักเรียนเห็นรอยพับ ขวามือสุดกับเส้นดอกจันนะ นักเรียนแบ่งครึ่งเลยค่ะ ให้แบ่งให้ได้ครึ่งนะ เอาดินสอติ๊กไว้ก่อน ติ๊กข้างบนเสร็จปุ๊บ นักเรียนเอามาติ๊กข้างล่าง ให้มันกึ่งกลางนะคะ ได้นะ แล้วก็ขีดเส้นมา ขีดเบาๆนะคะ เห็นคนเดียวนะ ขีดเบาๆนะคะ เห็นคนเดียวนะคะ คนอื่นไม่เห็นเราเห็นคนเดียวนะ ได้แล้วนะ ต่อไป เรามาดูเส้นซ้ายสุดนะคะ รอยพับซ้ายสุดนี่นะคะ อันนี้ซ้ายสุดนะ กับขอบกระดาษ แบ่งครึ่งเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมติ๊กบน แล้วเราก็มาติ๊กล่าง ให้ได้กึ่งกลางนะคะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ขีดเส้น ค่อยๆขีด ขีดเหมือนเดิมค่ะ เห็นคนเดียวคนอื่นไม่เห็นนะ เอาขีด เอาละ ต่อไปหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ แล้วเขียนตามเลยค่ะ นักเรียนเห็นเส้นซ้ายมือไหม เส้นที่นักเรียนขีดเมื่อกี้เนี่ย ที่เป็นรอยดินสอนะคะ ให้เขียนเลขหนึ่งไว้ เลขหนึ่ง เขียนเลยค่ะ หนึ่งนะ เอาต่อ ขยับมาอีกนิดนึง เห็นรอยพับไหมคะ รอยพับแรก รอยพับแรกนะ 2 ต่อไป รอยพับกลางหน้ากระดาษที่มีดอกจันอยู่เป็น3 3นะ ต่อไป เส้นที่เราขีดด้วยดินสอ ขวามือนะคะ เป็น4 เป็น4ได้ทั้งหมด4เส้น อีกครั้งนะคะ เส้นที่1ด้วยดินสอ ขยับมาอีกนิดนึงเป็นรอยพับ เส้นที่3คือตรงดอกจันที่เรากาดอกจันไว้ ส่วนเส้นที่4เป็นรอยดินสอนะคะ ที่เราแบ่งครึ่ง เราใช้แค่นี้นะ อันอื่นนักเรียนไม่ต้องไปสนใจดูเลยนะ เพราะฉะนั้นการเขียนจดหมายนะคะ แล้วแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น4ส่วน มี5หัวข้อนะคะ ตอนนี้นักเรียนได้4ส่วนยัง ได้แล้วนะคะ นี่ไงคะ 1 2 3 4 4 ส่วนแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนจดหมายเลยค่ะ เริ่มเขียนนะคะ เราดูเส้นที่4 ขวามือนะคะ นักเรียนเห็นรอยที่นักเรียนเอาดินสอขีดไหมคะ นะ อันนี้คือส่วนของที่อยู่ เริ่มเขียนโดยที่เขียนบ้านเลขที่ ไม่ต้องเขียนคำว่าบ้านเลขที่นะ เขียนด้วยเลขไทย ดูตัวอย่างก็ได้ค่ะ 53/1 หมู่ อักษรย่อนะ ด้านหลังถ้ามีที่พอจะเขียนตำบลได้นักเรียนเขียนเลยค่ะ ถ้าเขียนไม่พอขึ้นใหม่ ให้อยู่ในส่วนของเส้นนี้นะคะ ห้ามเกินนะ นี่คือส่วนที่1 อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ เขียนด้วยนะคะ รหัสไปรษณีย์ เขียนด้วยเลขไทยนะคะ จบแล้วค่ะ ส่วนที่1
ส่วนที่2คือวันที่เขียน เราจะเขียนตรง เส้นที่3ตรงที่เราทำดอกจันเอาไว้นะคะเป็นกึ่งกลางของหน้ากระดาษพอดีในส่วนนี้จะมีอยู่2ตำแหน่งนะคะคือส่วนที่2และส่วนที่5คำลงท้ายนะ ในส่วนที่2เขียนวันที่ เขียนตัวเลขวันที่ไปเลยนะคะ ตามด้วยเดือนเขียนเดือนเต็มนะ ส่วนพศ ไม่ต้องเขียนนะคะคำว่าพจุดสจุดพุทธศักราชไม่ต้องเขียนนะคะเขียนจำนวนไปเลยค่ะ 2564 ตามตัวอย่างเลยนะคะ ส่วนที่3คือคำขึ้นต้น ตรงนี้นะคะ นักเรียนเห็นเส้นที่1นะที่เราขีดด้วยดินสอนะคะ การเขียนจดหมายนักเรียนไม่ต้องเว้นบรรทัด เขียน ตรงนี้นะคะ มุมเลยแต่เวลาเขียนหนังสือหรือจะทำงานอะไรก็ช่างเราจะไม่เขียนหนังสือให้ติดเส้นขอบกระดาษเป็นอันขาดต้องเว้นเอาไว้เล็กน้อยนะคะทั้งหน้าและก็หลังนะคะอย่าเขียนให้ติด ตรงนี้นะคะตรงนี้ ที่ในหน้านี้เป็นการเขียนจดหมายคุณครูให้เขียนจดหมายถึงเพื่อนแล้วกันนะคะการเขียนจดหมายถึงเพื่อนเนี่ย เพื่อนหรือน้องหรือว่าพี่ที่มีอายุใกล้เคียงกับเราเนี่ยคำขึ้นต้นก็จะขึ้นด้วยคำชื่อของเพื่อนก่อนแล้วก็ตามด้วยคำว่าเพื่อนรักนะ เขียนเลยค่ะเอาตัวอย่างใครดีคุณครูเอาคำว่าน้อยแล้วกันน้อย น้อยเพื่อน เพื่อนรัก ได้แล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่4คือเนื้อหาของเรื่องนะคะการเขียนเนื้อหาเราจะเริ่มตรงเส้นที่1ตรงนี้นะ เป็นการย่อหน้าเขียนไปถึงสุดบรรทัด นะคะไม่พอก็คือบรรทัดใหม่พอขึ้นบรรทัดที่2ต้องให้ตรงคำว่าน้อยนะ เขียนไปเรื่อยๆทีนี้การเขียนเนื้อหาเนี่ยเราต้องแบ่งออกมาอย่างน้อยนะคะต้องเป็น2ตอนหรือ3ตอนถ้าเรามีเนื้อหาเยอะอาจจะแบ่งเป็น3ตอนก็ได้ เนื้อหาการเขียนย่อหน้าแรกก็ต้องเป็นการทักทายถามสารทุกข์สุขดิบ เนื้อหาที่2ก็จะต้องเล่าเหตุการณ์หรือบอกวัตถุประสงค์ในการเขียนจดหมายมาหา ส่วนเนื้อหาที่3ก็อาจจะเป็นการแสดงความห่วงใยนะคะเขียนให้ครบ3เนื้อหานี้ ในการเขียนเนื้อหานะคะไปหาเพื่อนเนี่ยนักเรียนอาจจะเขียนไปหา เพื่อนของเราที่ย้ายโรงเรียนไปแล้วหรือ อาจจะเป็นลูกของคุณลุงลูกของคุณอาที่อยู่ต่างจังหวัดถามความเป็นอยู่ถามสภาพอากาศหรือว่าถามเรื่องที่
แสดงความเป็นห่วงเช่นโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะ นักเรียนก็สมมติเรื่องขึ้นมาเอง แล้วก็เขียนไปนะคะ ส่วนคำลงท้ายนักเรียนต้องบอกด้วยว่า นักเรียนเนี่ยมีความห่วงใยในสุขภาพของเพื่อนนะคะ แล้วก็ฝากบอกญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนของพี่น้องเราด้วยนะคะ ส่วนที่ 5 คือคำลงท้าย คำลงท้ายจะอยู่เส้นที่3นะคะ เส้นที่3คือเส้นกลางของหน้ากระดาษจดหมายจะตรงกับคำส่วนที่2คือวันที่ คำลงท้ายลงท้ายว่ารักและคิดถึง เพราะว่าเราเขียนถึงเพื่อนนะคะ แล้วก็ลงชื่อของผู้เขียนใช้ชื่อเล่นได้ เพราะว่าเราแสดงความเป็นกันเองกับเพื่อนนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเขียนถึงผู้ใหญ่หรือคุณครู เราต้องลงชื่อด้วยตัวเต็มนะคะ เด็กหญิงเด็กชาย ชื่อและนามสกุลเวลาเขียนนะคะ ต้องให้อยู่ระหว่างกลางของคำลงท้ายนะคะ ให้อยู่ระหว่างกลางแบบนี้นะ ถ้าชื่อมันยาวเกินไป นักเรียนก็เลื่อนมานิดนึง เลื่อนมาให้อยู่ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวลองเขียนจดหมายถึงเพื่อนดูนะคะ ในส่วนของซองจดหมายนะคะ มีทั้งหมด3ส่วน คือส่วนที่ติดอากรสแตมป์ ส่วนที่อยู่ของผู้ฝาก แล้วก็ส่วนของที่อยู่ของผู้รับ อันแรกคือดวงตาไปรษณียากรหรือเรียกว่าสแตมป์นะคะ ตอนนี้อาจจะติดประมาณ3บาท มีการปรับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยของการขนส่งด้วยนะคะ ถ้าจดหมายหรือว่าสิ่งที่ส่งทางไปรษณีย์เนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น การติดดวงตาไปรษณียากรก็จะมีราคาเพิ่มมากขึ้น ดวงตาไปรษณียากรหรือสแตมป์เนี่ยหาซื้อได้จากที่ไหนบ้าง ก็คือที่ว่าการไปรษณีย์นะคะของเรา หรือไม่ก็ที่ตามร้านที่ขายพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ซื้อได้ ถ้าไม่ติดสแตมป์ไปจดหมายถึงไหม ถึงนะคะ จดหมายก็ถึงเหมือนกัน แต่บุรุษไปรษณีย์จะไปปรับนะคะ กับผู้ที่รับจดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ควรจะทำตามกฎระเบียบที่เขาตั้งไว้ด้วยค่ะ เวลาส่งจดหมายก็ติดอะไรคะ ติดสแตมป์ไปด้วยนะคะ ต่อไปส่วนที่2 ส่วนที่อยู่ของผู้ฝากหรือผู้เขียนนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำนำหน้าของนักเรียนไปด้วย ไม่ใช้คำว่าเด็กหญิง ก็ใช้คำว่าคุณนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจน ที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ การเขียนจากหน้าซองทุกอย่างต้องชัดเจนทั้งหมดนะคะ เพราะว่าการเขียนชื่อที่อยู่ของผู้ฝากเนี่ย ถ้าจดหมายส่งไปแล้ว ไม่ถึงมือผู้รับ จดหมายก็ทำไมคะ จดหมายก็จะต้องตีกลับมาให้เราที่เราเป็นผู้เขียนไปนะคะ จดหมายจะไม่สูญหาย เวลาเขียนก็เขียนชื่อนามสกุล บ้านเลขที่ ให้ถูกต้องชัดเจนลงท้ายด้วยรหัสไปรษณีย์นะคะ ต่อไปส่วนของผู้รับ ส่วนใหญ่นิยมใช้คำว่าคุณนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้รับด้วย อย่าไปเขียนชื่อเขาเฉยๆนะ เขียนบ้านเลขที่ให้ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ ให้ถูกต้อง เขียนให้เป็นแนวตรงลงมาแบบนี้นะคะ พยายามกระจายตำบลอำเภอทีละบรรทัด เพื่อความสะดวกของผู้อ่านนะคะ พยายามเขียนหนังสือจากหน้าซองให้สวยๆชัดเจน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดนักเรียนเขียนผิดพลาดไปเนี่ย จดหมายก็อาจจะไม่ถึงได้นะคะ ลงท้ายด้วยรหัสไปรษณีย์นะคะ ลองทำดูเลย ไม่ยากนะคะ
เรามาดูรหัสไปรษณีย์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ พระนครศรีอยุธยามีทั้งหมด 16 อำเภอ นักเรียนก็ลองดูนะคะ อำเภอของนักเรียน และเดี๋ยวเวลานักเรียนเขียนจดหมายจะได้จำรหัสไปรษณีย์ได้ถูกต้อง เราอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ขึ้นต้นจะขึ้นด้วย 13 นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับจังหวัดอื่น สังเกตดูนะ คงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับการเขียนจดหมายในครั้งนี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราลองมาหัดเขียนจดหมายประเภทต่างๆดูนะคะ ฝึกฝนการใช้ภาษาคำพูดบ่อยๆ นักเรียนจะได้มีความชำนาญมากขึ้นในการใช้ภาษาทั้งด้านการอ่านและการเขียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ